สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเปิดดูเลขสมุดบัญชีธนาคารนะครับซึ่งมันมี4แอปธนาคารที่เราสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ มีธนาคารอะไรบ้างและก็วิธีการเปิดยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอโทรศัพท์ก่อนมันจะได้เห็นภาพกันนะ นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับมันมี4แอปธนาคารอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับก็คือธนาคาร ttb อันนี้เข้ามาใหม่เลยนะครับสำหรับ หัวข้อการเปิดดูสมุดบัญชีธนาคารเนาะแล้วก็ธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ธนาคารกสิกรนะครับ4แอปธนาคารนี้ผมจะเปิดให้ดูทุกแอปเลยสำหรับใครที่ไม่ต้องการดูทุกแอปนะครับสามารถเลือกดูได้เฉพาะของตัวเองที่ข้อความนะครับกดเข้าไปดูได้ที่ข้อความเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดธนาคารแรกกันเลยนะครับ ก็คือธนาคาร ttb นะครับวิธีดูเลขสมุดบัญชีก็คือ กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบปกติครับ จากนั้นกดเข้าไปที่หน้าหลักครับ จากนั้นก็เลือกนะครับว่าต้องการดูเลขบัญชีไหนนะครับของผมมีหลายบัญชีผมจะดูเลขบัญชีตัวนี้ผมก็กดเข้าไปปึ้งอย่างนี้จากนั้นกดเข้าไปที่รายละเอียดครับ นี่นะครับก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่าหน้าสมุดบัญชีท่านผู้ชมแตะเข้าไปเลยครับปึ้ง ก็จะพบกับหน้าสมุดบัญชีของเรานะครับประกอบไปด้วยชื่อ บัญชีของเราแล้วก็เลขที่บัญชีของเราแล้วก็สาขาของเรานะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากได้หน้านี้เอาไว้ใช้งานท่านผู้ชมกดเข้าไปที่บันทึกภาพครับ ปึ้ง หลังจากบันทึกรูปภาพอย่างนี้เสร็จแล้วรูปภาพตัวนี้มันก็จะวิ่งไปที่ไฟล์ของเรานะครับ โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับธนาคาร ttb วิธีการเปิดดูหน้าสมุดบัญชีนะครับ ต่อไปไปดูธนาคารที่2ก็คือธนาคารกรุงไทยนะครับกดเข้าไปที่แอปกรุงไทย Next นะครับ อันนี้ทำให้ดูสดๆเลยนะครับจากนั้นกดเข้าไปที่บัญชี เสร็จแล้วก็จะมีให้เราเลือกนะครับถ้าเกิดว่าใครมีหลายบัญชีอย่างของผมมี2บัญชีเนี่ย ผมอยากรู้บัญชีนี้นะครับผมก็กดเข้าไปที่เมนูอื่นๆครับปึ้งอย่างนี้แล้วก็จะเจอหัวข้อที่เขียนว่าสมุดบัญชีท่านผู้ชมกดแตะเข้าไปเลยปึ้ง ก็จะเจอสมุดบัญชีของเรานะครับนี่เป็นหน้าสมุดบัญชีอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากใช้งานครับอยากเก็บไว้ใช้งานท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่บันทึกลงเครื่องนะครับ นี่ก็จะมีการแจ้งเตือนว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับธนาคารกรุงไทยนะครับต่อไปไปดูธนาคาร ที่3ก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับกดแตะเข้าไปที่แอปพลิเคชันของเขา ปึ้งอย่างนี้นะครับ เข้าสู่ระบบ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่บัญชีของเรานะครับกดตามลูกศรผมเลยนะ ปึ้งอย่างนี้ จากนั้นก็แตะเข้าไปที่บัญชีของเราอีกครั้งหนึ่งปึ้งอย่างนี้ ก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่าสมุดบัญชีท่านผู้ชมกดแตะเข้าไป นี่นะครับก็จะเจอหน้าสมุดบัญชีของเราเลยเราก็กดเข้าไปที่บันทึกสมุดเลยครับปึ้ง นี่เขาก็จะบอกว่าบันทึกรูปภาพแล้วนะครับ ต่อไปธนาคารสุดท้ายนะครับก็คือธนาคารกสิกรธนาคารนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครไปเปิดบัญชีธนาคารที่สาขานะครับแล้วมีสมุดบัญชีจะไม่สามารถดู สมุดบัญชีออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันได้แต่ถ้าเกิดว่าใครเปิดบัญชีออนไลน์นะครับเปิดออนไลน์ จะสามารถดูได้นะครับโอเคเดี๋ยวกดเข้าไปดูมันจะได้เห็นภาพเนาะ กดเข้าไปที่กสิกรนะครับ เสร็จแล้วกดเข้าไปที่ธุรกรรม ก็จะเจอ รูปฟันเฟืองอย่างนี้นะครับกดแตะเข้าไปปึ้ง นี่นะครับของผมเปิดที่สาขานะครับมันจะไม่มีหัวข้อที่เขียนว่าสมุดบัญชีแต่ถ้าเกิดว่าใครเปิดออนไลน์นะครับมันก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่าสมุดบัญชี นะครับขึ้นอย่างนี้นะ อันนี้คือของผมที่ เปิดแบบ มีสมุดบัญชีที่สาขาจะขึ้นอย่างนี้ส่วนถ้าใคร เปิดออนไลน์จะขึ้นอีกแบบหนึ่งขึ้นแบบนี้นะครับถ้าใครขึ้นแบบนี้จะดูได้นะครับเสร็จแล้วทำยังไงกดเข้าไปที่สมุดบัญชีนะครับพอกดเข้าไปก็จะเจอหน้าที่เขา มี เลขบัญชีธนาคารมีชื่อบัญชีแล้วก็มีสาขาให้เรานะครับโอเคเนาะกสิกรก็ อาจจะแตกต่างจากเพื่อนหน่อยเนาะ โอเคทั้งหมดที่ท่านผู้ชมเห็นมาก็คือการเปิดดูสมุดบัญชีออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันซึ่งณปัจจุบันมันมี4บัญชี4ธนาคาร4แอปพลิเคชันที่สามารถดู ผ่านมือถือได้อันนี้ข้อมูลจากที่ผมมีนะครับเพราะว่าผมมีเกือบทุกธนาคารแล้วมีเกือบทุกแอปธนาคารแล้ว ถ้าเกิดว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ